กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ้าวีพายเลาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาไต่เขาทุกคนไต่เขาเก็บเห็ดมันปูเขาเก่าเฮาจ้าทุกคนพุ่นกระตา อุปกรณ์ครบมือทุกคน เห็ดมันปูกำลังโผล่พะวอเพแว่ทุกคน งามมากเลยจ้าเปียทุกคนเบิ่ง กำลังออกหลายจ้าทุกคน ดึงก็มาขาดมาหักดีดีเด้ทุกคนพลอยจ้า มันพลอยแหม เพียกำลังเกิดทุกคน งามๆใหญ่ๆเลยจ้าโอ้ย แต่มองที่ทางยางมานะยังบ่ทันได้ออกปานใดทุกคน เพียทุกคนเบิ่ง บ่เอาดอกเนาะมันน้อยอันนี้จ้า ปิดไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมาเอารอบหน้าจ้ะ นี่เห็นบ่ เบิ่งแน่ค่ะสงสัยแต่ที่ก่อนนะเจวีพ่อใหญ่เดลิกแล้วมาเบิ่งแล้วว่าบ่ทันออกวีว่าซั่น <laughs> แล้วว่าบ่ทันได้ออกอันนี้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนั่นนี่ทุกคนเบิ่งขามันพุ่นน่ะ ป๊าดเบิ่งขาพี่น้องเบิ่ง โพดโพเนาะ พ่อใหญ่เดลิกว่าวีบ่ทันได้ออกนะว่าซั่นแล้วย่างมาทางนี้นะ บ่เห็นเราบ่เห็นน่ะเนาะใบไม้มันปิดทุกคนบ่ได้ว่าเราดอก เปียเบิ่งกรุ๊ปเดียวทุกคน มึงนางอันนี้นางอันนี้มาพ่อวออะไรตรงนี้นี่ฮะนางอันนี้จะมาเอาตะเล็กกะลี่นี่ฮะ กินตะเล็กกะลี่นี่ ทุกคนตายจะพี่ก็บ่เห็นหุ่งปานใดนะ เบิ่งมันโผล่ขึ้นสิย่านมันแม่นเห็ดบ่แม่น แต่ทุกคนเคลียร์ก็หักพร้อมพี่น้องเลย โอกไว้อาทิตย์ก่อน นี่ จ้ะ งามๆจ้ะพี่น้อง เอาไว้มันเกิดมาอีก อ่อนๆเนาะทุกคนเนาะ จ้ะทุกคน Small one dear Große auch, aber noch nicht ganz. ดอกงามๆทุกคน เห็ดนาแลงามๆทุกคน หลายๆนะทุกคนเห็ดนาแล ดอกใหญ่ก็มีจ้ะ มาอาทิตย์ก่อนบ่ได้เห็ดนาแลทุกคน แซ่บนะเห็ดนาแลอุ้ยให้ทุกคนเบิ่งเพิ่นกินหมดแล้วจ้ะนี่ทากกินหมดแล้ว เห็ดตะไคร้ทุกคน เห็ดตะไคร้เกิดหลายๆนะนี่ ทุกคนอันนี้ก็จากเห็ดเอียง ลาวตกใจหมดเลยเนี่ยโอ้ยอะไรกัน ทุกคนนี่ก็เห็ดหยังบุนี่จ้ะนี่เห็นบ่เพียดอกงามงามทุกคนนี่อีวิยานเห็ดพิษแม่ทุกคนบ่กล้าว่าเคยกินเห็ดอันเนี้ย อืมมันคล้ายๆเห็ดนาแลน่ะ เห็ดไข่อยู่จ้ะนี่เห็นบ่นี่ นี่จ้ะกลุ่มนึง งามมากเลยทุกคนนี่ กล่องคือแสงบ่ได้บักทุกคน ทุกคนกำลังออกจ้ะเป็นบางหม่องทุกคน เป็นบางหม่องแหมปกติมันสิออกประมาณสิงหาทุกคน อุ้ยหัวบวกหลุดทุกคน อืม เพีย งามๆทุกคนอ่อนๆหน่อยๆเลยจ้ะ นี่ แซ่บจ้ะทุกคน แซ่บ อืมงามค่ะอีพ่ออีแม่ เพีย เดี๋ยวนะเดี๋ยว Moment I must cut นะ I must cut um Stiel อันนี้ชุ่มน้ำพร้อมทุกคน เบิ่งขามันพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ปาดงามค่ะงามเนี่ย เสร็จละดอกนึง ปิดไฟทุกคน ปิดไฟก่อน ดอกเดียวจ้ะ เดี๋ยว Moment I cut kurz ทุกคนออกห่างๆหน่อยๆจ้ะแต่ว่าก็หมานอยู่จ้ะมื้อนี้ก็ได้หมานอยู่ เพียทุกคน เพีย ถุงมือก็มาบ่ได้ใส่เลยพี่น้องเอ้ย อีซีมอเดีย เป็นยายเดลิกซอยหาคนมาเบิ่งเห็ดอันนี้เต็มป่าเลยทุกคนเพีย ขออภัยด้วยพี่น้องนะยายหวีบ่กล้ากินอย่ามันคือเห็ดหาดปานเฮาแหมทุกคนเนี่ย หมวกสิเป็นจังซี่นะกล้องยายหวีคือแดงว่ะเฮ้อ เนี่ยทุกคน เดี๋ยว มามาเบิ่งทั้งพี่ผู้ใดเคยเก็บกินมาบอกแม่หวีเนี่ยมันเป็นตาแซ่บแม่เพีย เพียพี่น้องเบิ่ง เพีย เต็มเลยนะทุกคน พุ่นน่ะเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ยเกิดเต็มเลย ป่าเห็ดมันปูจ้าทุกคนเพีย เต็มเลย แล้วยายวีสิถ่ายอันนี้ถ่ายคลิปอันสั่นพร้อมทุกคนขออภัยด้วยกล่องมันหมุนเร็วทุกคนเพียเห็นบ่ คล้ายๆเห็ดกินได้ทุกคน อันนี้คือดอกเถามันเพียพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะแม่นหมดทุกคนพุ่นน่ะ ดอกน้อยดอกเถาเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งไปพุ่นทั้งพุ่นจ้าพุ่น แม่นหมดจ้าทุกคน พุ่นเต็มเลย มันปูเพิ่งเกิดทุกคน มันปูเพิ่งเกิดเลยจ้ะนี่ มองไม่ค่อยเห็นทุกคน นี่จ้างามพร้อมทุกคน อุ้ยสระ หมอเดีย หมอ อุนทแบทเธอเนาะเดียวีคณะจิกเซนเนาะ เต็มเลยนะจ้าทุกคนที่หาทามันออกนี่จ้านี่ ทุกคน น้อยๆแน่ๆจ้าเพียกำลังออกทุกคนหมูปลามาดูดหมดเลยทุกคน หมูปลามาดูดหมดเลยจ้า เพียหมอเดีย งามจ้าทุกคนคนอันนี้ก็เดือแตะดอกหมูปลาหรือยังกินบ่จ้านี่น้อยโพด พี่ เขามันเอียงเก็บยาก ดอกน้อยๆจ้า พี่ ทุกคนเห็นหุงบ่ พี่จ้า น้อยๆนึงแม่ทุกคนบ่เอานะ เอาไว้มันใหญ่จ้า เพราะว่ามันเด่น ถึงหน้ามันแท้ๆเต็มๆจ้าทุกคน มามาทั้งพี่จักหน่อย สมอวันแซ่เชิญเดีย อุ้ย มันหน่อยไร ไอ้โมเมนต์นะเดีย ดอกเนี่ย มันหน่อยไหลเวลาดึงเนี่ยหัวมันหมวกมันหลุดเสียแต่ทุกคนดอกมันหลุดออกไป มาสคัดวิดีโอนะ Hier ganz vier dir small aber die small small dir vier guck mal. Moment, ich cut kurz. มาเต้น ใบไม้ปกทุกคน ใบไม้ปก อุ้ยงามเลยพี่น้อง ขาแม่สะอ่อนตะขาจ้ะอุ้ย รูดจำหมวก ปิดไปอีกจ้ะยายบีบ่เห็นหุงทุกคน ยายบีบ่เห็นหุง มาหม่องที่มันเคยเกิดนะจ้ะทุกคนก็เกิด อันนี้ก็สิแม่นอยู่ดอกจ้ะนี่นี่จ้ะนี่ เกิดอยู่น้ำมอดทุกคนนี่ ถ้ากินไปแล้ว คน เห็ดมันปูงามๆจ้ะทุกคน ขาใหญ่ๆ <laughs> เยอะไหมจ๊ะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ได้ฝนคักแน่พี่น้องเอ้ย ฝนบ่มีวันหยุดเลยจ้ะ ไอ้สแกกีฬาโฟลมเดมไว้ซัว Ich habe drei Stück gesehen. Drei Stück. Ich glaube, der gehe über, über dir. Hier, pass auf hier, ganz viel nur Pfefferling hier dir.
Ja.
Ja.
Eins, eins, aber es ist out.
An, ja. Hier, guck mal, das kurze, sehr kurz Stück hier, passt hier.
Oh, viele.
Äh, viele, neu hier, guck mal. Die neu, dem kommt jetzt ein Fässchen Pizza, weißt du, der, der หมูป่าทุกคน หมูป่ามากินอันหาเห็ดกินทุกคน หมูป่าน้อย หมูป่าน้อยๆอุ้ย Wo hast du gesehen noch?
Aber nur eins. Äh,
ฮะ Nur ein จ้าทุกคน งามๆจ้ะมันอยู่ใต้อันนี้ทุกคนมองบ่เห็นนะ เมื่อกี้เข้าไปอีกหมองนึงจ้ะทุกคน มองบ่เห็นจ้ะ มองบ่เห็น เดี๋ยวงามทุกคน เก็บกล่องไว้ก่อน ขาใหญ่ใหญ่ทุกคนเพี่ย ขาใหญ่มากเลยทุกคน มันได้น้ำเนาะ พี่วีมักกินเห็ดอัน นี่จ้ะเห็ดมันปู ตะกี้มักเห็ดเผิ่งหวานมันบ่เพราะว่าบ่บ่เคยไปพ้อเห็ดอันเห็ดมันปูทางอื่นน่ะทุกคน เดี๋ยวเพิ่งมาพ้อจ้ะเดี๋ยวเพิ่งมาพ้อ โอ้เดียกันเฟียละเฮีย อีกหาบักกะเทาโอ้ย เต็มเลยจ้ะทุกคนเหยียบกับพ้องกัน เพีย เอาเดี๋ยว จ้าทุกคน กองมาก่อนจ้าทุกคน จะมาตัดขาเก็บให้พี่น้องเมืองน้ำ อุ้ยขามันแม่ทุกคนเพีย เดี๋ยว be careful un unter unter Bett vier เลย นี่ครับกระเท้า อันน้อยก็บอกไปนะทุกคน กวางไว้ก่อน บ่ได้เบิ่งกล้องเลยทุกคนเนี่ย ขออภัยด้วยจ้ะ เป็นกองเลยทุกคน ดอกใหญ่งาม โอ้เดียวเดียว งามถุงมือก็มานะทุกคน บ่ได้ใส่เลยป่ะ เบิ่งงามคักเนี่ย โอ้ย อืดท้องพี่น้อง นั่ง ขอหม้อน้ำท้องน้ำใส จ้ะ เต็มเลย อันนี้ก็ยังน้อยอยู่แม่ทุกคน นี่มันน้อยโพดแม่ทุกคนนี่เห็นปะ น้อยโพด อันนี้ก็น้อยจ้ะบ่น่าเก็บทุกคนนี่ อันนี้ก็เฒ่าแล้วทากกินจ้ะนะ อันนี้ก็ยังน้อยอยู่นะทุกคนนี่ น้อยอยู่จ้ะ บ่น่าเก็บมันน้อยโพดแม่ แล้วก็ทากกินทุกคน หมูป่าเขามาหากินนะทุกคน